ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มากินข้อหมูย่างกับลิ้นย่างกับป้าเด้อจ้าเด้อนี่พี่น้องจ้า มาจ้ามาจ้านี่ข้อหมูย่างกับลิ้นย่างพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ยังกินข้าวแล้วปะจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่ค่ะกินข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจ้าข้าวเหนียวเนาะ มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวแซ่บๆจ้า คอหมูย่างยั่วๆจ้าคอหมูย่างกินกับข้าวเหนียวยั่วๆจ้า มาเด้อมาเด้อจ้าเด้อไผบ่ได้กินข้าวมากินกับป้าจ้ามามามา แซ่บๆแซ่บๆ พี่น้องจ้า ตามด้วยของหวาน บัวลอยพี่น้องจ้า บัวลอยไข่ บัวลอยพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่กับบอกบอกสับปะรดค่ะบอกนัดบอกนัดพี่น้องจ้า มื้อนี้เมื่อยไม่เมื่อยจ้าพี่น้องจ้า วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะพี่น้องจ้า เป็นหยังป่าคือเมื่อยใช่เนาะวันนี้เนาะนะคะ กินข้อหมูย่างแล้วกินลิ้นย่างแล้ว กลับมากินตามด้วย บัวลอยไข่หวานค่ะวันนั้นจากนั้นพี่น้องบัวลอยบัวลอย โอ้ยค่ะ สิกินบัวลอยให้แซ่บๆกับลุงพี่น้องจ้า สิกินบัวลอยให้แซ่บๆกินบัวลอยแล้วแล้วก็สิมากินบักสับปะนัดพี่น้องบักสับปะรดเนาะค่ะเนาะ กินสองนี่แหละค่ะสองตายายลุงป้านี่แหละค่ะกินสอง โอ้ยเนาะกินเพิ่มพลังค่ะเพิ่มพลังเนาะค่ะเนาะ กินผลไม้ก็สิมีวิตามินนะจ๊ะเนาะเนี่ยบักนัดบักนัดนะซอยซอยระบายพร้อมพี่น้องซอยระบายพร้อม เป็นหยังเนาะคือเมื่อยใช่เนาะจ๊ะเนาะบัดนี้เนาะชิมก่อนจ้ะ อืม หวานสุดยอดพี่น้องจ้าหวานมันหวานจ้ะหวานแห้ง แซ่บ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 ค่ะ ฉ่ำแห้งพี่น้องจ้าอยู่จ้ะ ฉ่ำฉ่ำเลยจ้ะ ฉ่ำค่ะ บ่ต้องใส่พริกเกลือพี่น้องหวานป้ากินอีกก่อนค่ะ อืม แซ่บแห้งค่ะแซ่บแห้งค่ะ มาเช้าก็จัง เต้นโดดเต้นดงอยู่ค่ะ ตกแรงมากแล้วว่าเป็นสีเมื่อยๆพี่น้องจ้า <laughs> เป็นสีเมื่อยๆค่ะเป็นสีเมื่อยๆเหงาๆค่ะ <laughs> แต่ว่าเรื่องกินนี่ บ่ต้องถามหาเด้อเด้อ เหงาซ้ำใดเมื่อยซ้ำใดค่ะกินคือเก่าจ้ะพี่น้อง แซ่บๆเด้อแซ่บๆน้ำปลากับลุงป้าเด้อจ้ะ ต้องฝ้าวกินกับคุณลุงค่ะ เดี๋ยวคุณลุงเล่ามาแย่งกินเบิดค่ะ เดี๋ยวเอาบัวลอยไปคุณลุงค่ะ บัวลอยค่ะ คุณลุงเล่ากึดอยากค่ะ โดนๆจะได้กิน ของหวานพี่น้องจ้านี่โดนๆค่ะ โดนๆจะได้กินเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ค่อยกินของหวานปานใดเนาะจ้ะอายุเฮาก็หลายแล้วเนาะ เฮาก็กินเพราะให้มันรู้สึกว่า หายหายหายอยากหรือหายหิวพี่น้อง ถ้าเฮาอยากกินหยังก็สร้างค่ะ เฮากินเพราะให้มันมีแรง แล้วก็เฮาก็แค่นั้นค่ะ ก็บ่ได้กินเบิดเนาะค่ะเนาะเนี่ยนี่ คือผลไม้นี่ว่าจะกินให้มันเบิดเนี่ยก็กินบ่ได้อีกพี่น้องจ้านี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่กินอีกจักชิ้นก็ค่ะนี่ฉ่ำๆเลยค่ะนี่นี่ ฉ่ำๆค่ะ หวานแห้งจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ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 ค่ะ อืม หวานข้างในรู้สึกว่าอืมเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยค่ะ <laughs> คือได้ขึ้นสวรรค์เลยกินบักนัดซื่อๆก็คือได้ขึ้นสวรรค์นะคะเนาะ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อนะคะ จากของคาวก็กลายมาเป็นของหวาน จากของหวานก็กลายมาเป็นผลไม้ค่ะเจริญอาหารค่ะคุณลุงป้า เจริญอาหารเจริญอาหารนะคะเด้อ ถ้ามัก คลิปลุงป้ากะอย่าลืมนะคะเด้อ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
กดแชร์ให้กับลุงป้าพาปั่นด้วยจ้ะเด้อลุงป้าพาปั่นค่ะป้าเดือนลุงเชษค่ะ
ท่านที่การุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร
ป้าเดือนคนสวยลุงเชษคนหล่อนะคะ
จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ
ฝากกด love ๆให้ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณ